เสริมจมูกแบบ Semi Open สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในได้เทียบเท่าการทำแบบ Open คุณว่าจริงไหมครับ สวัสดีครับ หมอโฮป นายแพทย์อธิคม ถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่ง กับ Channel Doctor Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่ง และคลิปนี้เป็นเรื่องที่มีคนถามผมเข้ามามากครับ นั่นก็คือเรื่องของการเสริมจมูกแบบ Semi Open ครับ เมื่อผมได้ยินคนถามเรื่องของการเสริมจมูกแบบ Semi Open ผมขอตอบตรงๆเลยนะครับว่าผมก็ไม่รู้ ผมรู้จักแต่ Close และ Open แค่นั้น แล้วทำไมผมถึงไม่รู้ล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่มีเขียนอยู่ในตำราอะไรเลยนะสิครับ ผมได้กลับไปเปิดตำราดูทั้งเล่มนี้ ซึ่งเป็นตำรามาตรฐานของศัลยกรรมตกแต่ง ไม่มีตรงไหนเลยที่เขียนคำว่า Semi Open Rhinoplasty หรือการเสริมจมูกแบบ Semi Open หรือจะเป็นเล่มนี้ซึ่งเป็นตำราที่เขียนโดยศัลยแพทย์ตกแต่งที่เชี่ยวชาญด้านการทำจมูก ก็ไม่มีตรงไหนเขียนเอาไว้ หรือจะเล่มนี้ก็ไม่มีเขียนไว้ ผมจึงได้ search ใน Google ดูและอ่านจากหลาย ๆ เว็บไซต์ จึงสรุปได้ว่าคำว่า Semi Open ที่พูดถึงการหมายถึงการเปิดแผลในรูจมูกสองข้าง บางเว็บไซต์ก็บอกว่ามีการปรับโครงสร้างภายในเหมือนกับการทำแบบ Open บางเว็บไซต์ก็บอกว่ามีการปรับโครงสร้างภายในได้บ้าง แต่ไม่เท่ากับการทำแบบ Open แล้วข้อมูลพวกนี้เป็นความจริงหรือเปล่า ก่อนที่ผมจะเฉลยขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อนครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เรื่องของความแตกต่างของการทำจมูกแบบ Open และ Close ลองไปฟังกันดูได้ครับ ก่อนอื่นอยากให้ทำความเข้าใจกันใหม่ก่อนว่าการทำจมูกแบบ Open Close หรือ Semi Open ที่ชอบพูดถึงกัน เป็นเพียงวิธีการเปิดแผล การเปิดแผลแบบ Close ก็คือจะมองไม่เห็นแผลที่ภายนอกเลย แผลจะอยู่ภายในรูจมูกทั้งหมด การเปิดแผลหนึ่งข้างหรือสองข้างก็เรียกว่า close ทั้งหมดนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเปิดแผลในรูจมูก ไม่ว่าจะหนึ่งข้างหรือสองข้างก็เรียกว่า close ทั้งหมดครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่ผมพบว่าหลาย ๆ เว็บไซต์เรียกการเปิดแผลสองข้างว่า semi open ทำไมน่ะเหรอครับ คุณลองสอบถามค่าใช้จ่าย ระหว่างการทำแบบ close และ semi open คุณก็จะได้คำตอบครับ ส่วนการเปิดแผลแบบ Open ก็จะมีแผลบริเวณ columella เพิ่มนะครับ ตรงนี้คงทราบกันดีอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นแค่เรื่องของการเปิดแผลเท่านั้น สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งของการทำจมูกก็คือมีการทำอะไรกับโครงสร้างภายใน วิธีในการเสริมจมูกที่สมัยก่อนนิยมทำกันก็คือการเสริมด้วยซิลิโคน ยาวตั้งแต่สันจมูกลงมาถึงปลายจมูก ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยๆ ก็คือเนื้อปลายจมูกจะบาง ทะลุ ปลายจมูกจะทรุดและงุ้มลง จากนั้นได้มีการใช้เนื้อเยื่อจากส่วนอื่นของร่างกายมาคลุมมารองปลายซิลิโคนไว้ โดยหวังว่าปัญหาเรื่องของเนื้อปลายจมูกบางและทะลุจะลดลง ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย ยังไงก็จะบางและทะลุอยู่ดีครับ ซึ่งถ้าทำวิธีนี้ให้ไม่ทะลุก็ต้องทำให้ปลายไม่โด่งมาก ผลก็คือ ไม่สวยครับ อีกทั้งปัญหาเรื่องของปลายจมูกทรุดและงุ้มลงก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีครับ เมื่อวิธีที่ว่านี้ไม่ได้ผลก็มาถึงการเสริมจมูกโดยที่ปลายจมูกไม่มีซิลิโคนหรือไม่มีสิ่งแปลกปลอม แต่เป็นการทำให้ปลายจมูกโด่งขึ้นด้วยการปรับโครงสร้างภายใน นั่นก็คือกระดูกอ่อนปลายจมูก เรื่องนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไปฟังกันดูได้ การปรับโครงสร้างภายในมีหลายวิธี แต่ที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือวิธีการยืดผนังกั้นจมูก การเย็บ interdome ซึ่งผมก็เคยพูดไว้แล้วเช่นกันครับ จะขอสรุปเรื่องนี้ให้ฟังง่ายๆก่อนนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือการเปิดแผลเนี่ยมีอยู่สองแบบคือแบบ close และ open ชอบเรียกการเปิดแผลแบบ close สองข้างว่า semi open เรื่องที่สอง ขอแบ่งวิธีการเสริมจมูกออกเป็นสามแบบใหญ่ๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ใช้ซิลิโคนล้วน อันที่สองก็คือซิลิโคนแล้วก็รองปลายซิลิโคนด้วยเนื้อเยื่อต่างๆ เช่นกระดูกอ่อนใบหู เนื้อก้นกบ เนื้อเยื่อเทียม แต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าซิลิโคนรองปลายแล้วกันนะครับ และอันที่สามก็คือการปรับโครงสร้างโดยไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่ปลายจมูก ผมจะขอเรียกสั้นๆว่าการปรับโครงสร้างนะครับ ถึงตรงนี้ฟังดีๆนะครับ เมื่อเอาสองเรื่องนี้มาจับคู่กัน ระหว่างการเปิดแผล ซึ่งก็มีแบบ close และ open กับการเสริมจมูก ซึ่งก็มีแบบซิลิโคน ซิลิโคนรองปลายและปรับโครงสร้างครับ ในคนไทยเราสามารถจะเปิดแผลแบบ Open แล้วสามารถเสริมได้ทั้งสามวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ซิลิโคน ซิลิโคนรองปลาย หรือการปรับโครงสร้าง แต่การเปิดแผลแบบ Open แล้วใช้ซิลิโคนหรือซิลิโคนรองปลาย ก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ ส่วนการเปิดแผลแบบ close ไม่ว่าจะเป็นการเปิดหนึ่งข้างหรือสองข้าง หรือที่ชอบเรียกกันว่า semi open สามารถเสริมได้ทั้งแบบซิลิโคนหรือซิลิโคนรองปลายได้ แต่ไม่สามารถปรับโครงสร้างได้ ตรงนี้สำคัญครับ ผมได้พูดไว้แล้วว่าอันนี้คือในคนไทย ก็เพราะว่าคนไทยเรารูจมูกเล็กเมื่อเทียบกับฝรั่ง เมื่อเปิดแผลแบบ close ถึงแม้จะเปิดสองข้างแล้วก็ตาม หรือแบบที่มีการเรียกกันว่า semi open ก็ยังไม่สามารถเสริมจมูกแบบปรับโครงสร้างได้อยู่ดี เพราะรูจมูกที่เล็กจะเป็นข้อจำกัดในการมองเห็นครับ แต่ในฝรั่งเนี่ยสามารถจะทำได้ เพราะว่ารูจมูกมีขนาดที่ใหญ่กว่าครับ ตอนนี้คุณตอบได้หรือยังครับว่าการเสริมจมูกแบบ semi open สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในได้เทียบเท่าการทำแบบ Open จริงหรือไม่ แล้วทำไมถึงมีการเสริมจมูกแบบ semi open ล่ะ ถ้ามันไม่ได้ต่างอะไรกับการทำแบบ close เลย เอาเป็นว่าคุณลองสอบถามราคาของการเสริมจมูกแบบ semi open ดูคุณก็จะได้คำตอบครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการทำศัลยกรรม สนใจอยากทำศัลยกรรม อยากได้คำปรึกษา ส่งรูปมาให้ผมช่วยประเมินได้ใน line Official ที่ at sign dr hope หรือคลิกตามลิงก์ใน description ทางด้านล่างได้นะครับ ใครที่กำลังศึกษาเรื่องของการทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูก ทำตาสองชั้น ดึงหน้า ยุบโหนกแก้ม ตัดกราม อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ และฝากติดตามเพจ Doctor Hope Plastic Surgery ได้นะครับ ซึ่งจะมีความรู้ดีๆแบบนี้เช่นกันครับ และในวันนี้หวังว่าจะได้คำตอบเรื่องของการเสริมจมูกแบบ semi open กันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ